ตำนานนักรบผู้กล้ากับมังกรเพลิงอสูร คำทำนายแห่งหายนะ ในอาณาจักรอัสกาเรีย มีคำทำนายโบราณกล่าวไว้ว่า เมื่อดวงจันทร์สีเลือดปรากฏมังกรเพลิงอสูรจะตื่นขึ้น และอาณาจักรจะล่มสลาย คืนหนึ่งดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงฉานทันใดนั้น วาลกรอสมังกรเพลิงอสูรที่หลับใหลใต้ภูเขาอินเฟอร์นอส ก็ฟื้นคืนชีพ มันพ่นเปลวเพลิง มหาศาลทำลายหมู่บ้าน และเผาทุกสิ่งเป็นเถ้าถ่าน กษัตริย์แห่งอัสกาเรียส่งกองทัพไปต้านทาน แต่ไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาประชาชนสิ้นหวัง จนกระทั่งชายหนุ่มนักรบผู้หนึ่งก้าวออกมา เขามีนามว่าเรกา เรกาเป็นลูกชายของอดีตนักรบผู้เคยต่อกรกับมังกร แต่พ่อของเขากลับพ่ายแพ้เขาจึงมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองมาตลอดชีวิต ข้าจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เขากล่าวพร้อมรับภารกิจจากกษัตริย์ เขาเดินทางไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์ และได้รับดาบแห่งแสง เซริอุส ซึ่งเป็นอาวุธเดียวที่สามารถสังหารวาลกรอสได้ จงใช้ดาบนี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และมันจะชี้นำเจ้าไปสู่ชัยชนะ นักบวชกล่าวเรกาออกเดินทางสู่ภูเขาอินเฟอร์นอส ซึ่งเป็นรังของมังกร ภายในถ้ำมืดมิด มีแสงสีแดงเรืองรองจากลาวาที่เดือดพล่าน ข้ารู้ว่าเจ้าจะมามนุษย์ เสียงของวาลกรอสดังก้อง มังกรยักษ์ ลืมตาสีทองอำพันของมัน เปลวเพลิงแผ่เผาไปทั่วบริเวณเรกาชักดาบเซริอุส ออกมาแสงแห่งดาบสว่างขึ้นปะทะกับความมืด วันนี้เจ้าจะต้องพ่ายแพ้ เรกาตะโกนก่อนพุ่งเข้าโจมตี วาลกรอสสะบัดปีกมหึมาก่อให้เกิดพายุเพลิงที่แผ่เผาทุกสิ่ง เรกาพุ่งตัวหลบอย่างรวดเร็ว ก่อนกระโดดขึ้นสูง และฟันไปที่ปีกของมัน แต่มังกรเกล็ดหนาดั่งเหล็กดาบของเขาเพียงแค่สร้างรอยขีดข่วนเท่านั้น วาลกรอสคำรามพ่นไฟสีทองอำพันเข้าใส่เขาเรกาใช้โล่ป้องกันไว้ แต่ก็ถูกแรงระเบิดซัดกระเด็นไปไกล เลือดไหลจากหน้าผากของเขา แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขารวบรวมพลังทั้งหมด เปลวเพลิงสีทองจากดาบเซริอุสปะทุขึ้น นี่คือจังหวะสุดท้ายแล้ว เรกาพุ่งตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า ฝ่าพายุเพลิงของมังกร และแทงดาบลงกลางหัวใจของวาลกรอส เสียงกรีดร้องของมังกรดังก้องไปทั่วท้องฟ้า ก่อนที่ร่างอันมหึมาของมันจะล้มลงและสลายเป็นเถ้าถ่าน อาณาจักรอัสการ์เรียกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ผู้คนต่างโห่ร้องยินดีเรกากลับสู่เมืองในฐานะวีรบุรุษ และถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็น นักรบผู้กล้าที่สังหารมังกรเพลิงอสูร และปกป้องอาณาจักรจากหายนะ แต่เรื่องราวของเขายังไม่จบ เพราะยังมีมังกรตัวอื่นที่รอเขาอยู่